เหรียญ10บาทโลหะ2สี วาระที่52 ครบ 120 ปี โรงพยาบาลศิริราช กับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับซีรีส์เหรียญกษาปณ์โลหะ2สีนะครับ วันนี้นะครับเรา มาถึงใกล้นะครับจะครบ 61 เหรียญเต็มทนนะครับ 61 วาระนะครับเหลืออีกเพียงแค่ประมาณ 10 วาระเท่านั้น เอาละเรามาดูรายละเอียดของเหรียญนี้กันเลยดีกว่าครับ เหรียญนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับ มีการครบรอบวาระนะครับ เมื่อวันที่ 26 เมษายน ปีพุทธศักราช 2551 มีการประกาศออกใช้งานเหรียญนะครับ วันที่ 5 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2551 จำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับ มีด้วยกัน 3 ล้านเหรียญด้วยกันนะครับ เอาละเรามาดูลวดลายของเหรียญนะครับ ลวดลายของด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับ ทั้งสองพินพระพักไปทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์นะครับ สากลภายในวงขอบเหรียญด้านบนนะครับ มีข้อความว่า รัชกาลนะครับที่ 5 นะครับ แล้วก็อีกด้านนึงจะมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ อันนี้คือด้านหน้าของเหรียญนะครับ เป็นลวดลายของเหรียญนั่นเอง เดี๋ยวจะให้ดูนะครับความเงางามของเหรียญนี้นะครับ นี่ ต้องสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ จะมีความเงางามนะครับของเหรียญ เป็นเหรียญแบบ UC ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ เดี๋ยวโฟกัสให้นะครับ นี่นะครับ เห็นความเงางามของเหรียญนะ นี่คือด้านหน้าของเหรียญ เดี๋ยวจะพลิกกลับไปให้ชมด้านหลังของเหรียญนะครับ เพื่อชมกันว่ารายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ดูเฟืองก่อนนะครับ เป็นเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ เฟืองขอบเหรียญ นะครับ เป็นเฟืองจักรสลับเรียบ เอาละพลิกกลับมาด้านหลังแล้วนะครับ ด้านหลังเรามาดูรายละเอียดนะครับลวดลายของเหรียญด้านหลังกัน ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของคณะ แพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านบนจะมีข้อความว่าครบ 120 ปีโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ด้านล่างมีข้อความว่า 26 เมษายน 2551 ประเทศไทยนะครับด้านขวามีข้อความบอกชนิดราคานะครับ10 บาทนะ และด้านซ้ายมีข้อความบอกชนิดราคา10 บาทด้านขวามีคำว่าบาทนั่นเองนะครับ นี่คือ ด้านหลังของเหรียญนะครับเดี๋ยวดูความเงางามของเหรียญกัน เป็นเหรียญแบบ UNC ที่บอกนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานเลย นะครับ เพราะนั้นจะมีรอยเขาเรียกว่ารอย ขูดขีดนะครับน้อยกว่า กัดก่อนนะครับนี่ ความเงางามนะครับของเหรียญ เรามารู้จัก โรงพยาบาลศิริราชนะครับกันนิดหนึ่งนะครับเป็น ความรู้โรงพยาบาลศิริราชเป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนะครับสังกัดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของประเทศไทยตั้งอยู่เลขที่2นะครับถนนวังหลังแขวงศิริราชเขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงข้ามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับเคยเป็นที่ประทับรักษาพระ ประชวรนะครับของพระบาทสมเด็จพระบรม ชนกาธิเบศรนะครับมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับบรมนาถบพิตร นะครับ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์นั่นเองนะครับเป็นโรงพยาบาลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ